โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมครับ OGTVING นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเสียงเบาเสียงไม่สมดุลนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงเบาก็ขออภัยนะครับ แนะนำให้ใช้แอป Volume Booster นะครับ ผมก็ใช้ในการแคสอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแจกเกมเดิมนะครับ ก็เป็นเกมแล้ววะ นี่ Counter Terrorist Swat Strike นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ mod นั่นเองนะครับ ก็ ตัวนี้เงินเยอะนะครับ โอเค กดติดตั้งไปเลยครับ โอเค ขนาดก็แค่ 42 MB นะครับ ก็ออฟไลน์ไม่ใช่เน็ตเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเกมเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่า mod นะครับ อย่ามาแจกตัวนี้อีกนะครับ ก็ใครที่บอกว่าหาเงินยากนะครับ มันก็หาเงินยากจริงๆนะครับ โอเค แล้วสักครู่ครับ ถ้ามันติดตั้งเสร็จแล้วผมจะขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เพราะว่า ผมใช้แอป Volume Booster ไง ว่ากลัวมันจะเสียงดังนะครับ โอเค รอสักครู่ครับ ว่ามันใช้เวลาในการติดตั้งนานนะครับ โอเค ก็ต้องเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปถึงตอนที่ มันแบบว่า ถึงตอนที่ผมปิดเสียงแล้วนะครับ แล้วผมเข้าเกมแล้ว โอเค โอเค ผมลืมไปนะครับว่าเกมนี้มันปิดเสียงไม่ได้นะครับ ไม่มีตัวปิดเสียง ผมก็เลยลดเสียงจนสุดเลยนะครับ นี่ โอเค จะไม่ได้ดัง โอเคก็ มีปืนนะครับ ปืนเหมือนเดิมนี่แหละครับ โอเค สังเกตที่เงินครับ 78 78 78 78 นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวซื้อปืนกัน ชอบลูกซองเนี่ย ซื้อลูกกระสุนก่อน แล้ว ซื้อปืนไปก่อนครับ มีเสียงแทรกซ้อนขออภัยด้วยนะครับ ซื้อไป ซื้อไป ก็เข้าไปเล่นกันเลย โอเค ยิงอัตโนมัติเหมือนเดิม โหมดเวอร์ชันเดียวกัน โหมดเดียวกันนะครับ โอ้ แหลก แหลก แหลกจริงๆ พ่อคุณเอ้ย ไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนี่แม่งเล่นไม่ถนัดเลย เพราะว่าลำโพงมันอยู่ด้านหลังก็ต้องเปิดมือเล่นไง โอเค แหลกก็ขออภัยนะครับ โอ้ย แหลกจริงว่ะ แหลกจริงแหลกจริงๆ แหลกจริงๆ กูเล็งแม่ง นี่โอ้โหแหลกแหลกชิบหายแหลกชิบหาย ทำไมเวอร์ชันไม่ mod แม่งไม่แหลกวะ เวอร์ชันไม่ mod แม่งไม่แหลก ไม่แหลก เริ่มจะหัวร้อนกับกราฟิกเกมแล้วครับ ว่าเกมนี้ก็มี bug ด้วยนะครับไม่ได้มี bug หรอกครับมัน สร้างมาเพื่อปีนกำแพงได้อยู่แล้วโอเค โอเคเดี๋ยวผมจะลองปีนดู มันจะได้ หรือเปล่า แต่ผมก็ลองมาแล้วนะอุ้ยไอ้เหี้ยตก ดังปั้ง ถ้าสูงๆหน่อยก็ขึ้นไม่ได้ ช่างไม่เหอะมา ยิงไม่ให้ตายก็แล้วกัน อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เรียบร้อย โอเคชนะไป โอเคครับประมาณนี้นะครับก็ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน mod นะครับเอามาแจกอีกครั้งนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อกำลังใจผมในคลิปต่อไปนะครับและสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ